พี่น้อง กินข้าวจ้ะ
คือเก่า
อันนี้ถืกไซกบเมืองศรีไปยามมื้อเช้านี้ แล้วก็
ชิมหน่อย
อันนี้น้ำพริกปลาแห้งเด้อจ้ะ ปลาข่อปิ้งแล้วก็มาตำ มาจ้ะ
นี่กินข้าวเจ้า กับข้าวหลวงดอกนี่ ต้มยำไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน
อันนี้นึ่งบักกอ นึ่งบักเขือ
ตักน้ำหั่น
คลุกกับข้าว
นะ ตักไว้นะ
เด็ดจะเด็ดสะเดียว
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
หอมแซ่บน้ำมะขาม
มะเขือ มะฮุ่งเลย
มันเปื่อยดีเดียว อดใจตัวกินข้าวไหม สอน สอน กินของที่มี
เดี๋ยวจะมาบ้าน เดี๋ยวน้องใหม่
อันนี้ทัพพีเนาะ สบายพี่น้อง
งานเป็นต้นมะขาม นี่ไหม สดปิ๊ดเลย
คือจะว่าเป็นยาระบายเนาะพี่น้อง แซ่บ ได้หยังกินเนาะพี่น้อง อันพี่น้องได้หยังกิน
จักแล้ว ไปกินง่ายๆใส่กับข้าวเหนือ มันส่ง กุ้งมื้อเช้าก็บ่ถึกหลาย ตัวน้อยๆ อ๋อ นี่นะ ไปทางใดหมดคนนี้ ย้านโควิดคือกันเลยบ่
โรคภัย
บ่ถืกเลย กุ้งกันเลย กุ้งย้านโรคบ่ออกมากินเงียเลยพี่น้อง
ลี้ภัยคือกันเด้
เราใส่ถิ่มไว้หลังนี่เด้ มันถึกปลาอันที่เดือดร้ายเลยถิ่มไว้ เพื่อปลาไหลเขา
ข้าวมื้อเช้า ตั้งแต่มื้อคืน พี่น้องเดินทางกลับบ้านเกิด กลับภูมิลำเนา ทั้งพี่น้องทั้งพม่า เขาเจ้ามีมาตรการวัดไข้ วัดแล้วแล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือ ซื้อตั๋วขึ้นรถพี่น้อง <laughs> ดีคือกันนะจ๊ะ ป้องกัน แต่ว่า
คิดว่าต้องมี
บ่แม่นว่าสิกลับจากกรุงเทพฯ ต่างจังหวัดไปบ้านเกิดเมืองนอนก็เพิ่นก็ให้กักตัวเด้
แต่ว่าคิดว่าต้องมีหลุดเล็ดลอดออกไปได้
อยู่บ้าน 14 มื้อก่อน
งานคนก็ได้ติดเชื้อแล้วก็บ่ทันมีไข้เนาะ แม่นบ่
เว้าหยังก็บ่พ้นเว้าเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนาะพี่น้อง โควิดโคโรนา ต่างคนต่างรักตัวกลัวตายคือกันนั่นล่ะ ดูแลรักษาเจ้าของ ย้านหลายก็บ่เป็นอันจะทำมาหากิน ยายหนิงก็ตกงานจักมื้อแล้วเหรอ
หือ
ตกงานแต่วันจันทร์เนาะ
บ่ว่าตกงานตั้งแต่วันจันทร์ติ
จันทร์ เพราะว่าวันอาทิตย์ยังขายอยู่
เออ แม่น
บ่แม่น ตั้งแต่วันอาทิตย์ ขายวันเสาร์มื้อสุดท้าย มื้อนี้เป็นไงเฮา
นี่ก็ว่าสิไปเปิดอยู่นี่
เป็นตาไปซอบๆ ว่ะ
ไปซอบๆ เบิ่ง จะได้ไปตั๊ว รดน้ำต้นไม้ สิตาย ปลูกต้นไม้ไว้ แล้วก็ต้นมันนั่น
ต้นมันนะ
แซ่บอยู่เด้
จ้า
อย่างมัน
ลืมเมื่อคืน ใส่ตู้ไว้
โอ้ ตาย กระโดดข้อนั่นก่อนเลยนะ
ใส่ตู้ไว้เหรอ ลืม
บ่เป็นหยัง ลืมข้าว
ทั้งกินทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พี่น้องเอ้ย ข้าวพูนจานจนสิหมดแล้ว กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน กำลังแซ่บ
กระดูกไก่เจ้าของ
ร้อนฮ้อนจนตื่น ปิ้งปลาแห้งปลาอีโกก็ได้พี่น้อง ขางไฟให้มันเหลืองๆ ตำใส่พริกกระเทียม เหยาะน้ำปลาร้า ใส่น้ำบักนาวน้ำบักขามเปียกก็ได้ ชูรสน้ำปลา เอามาคลุกกับข้าว คือจั่งยายหนิงนี่แหม
ก้อยขี้ปอม คือจั่งก้อยขี้ปอมบ่
อ้าย เดี๋ยวสิไปเก็บกระถินมาปอก ปอกแล้วก็โหย แม่นแท้มีอันบักขามเทศ บักขามแปรแม่พี่น้อง ยำกินทั้งเปลือกเลย ฝักอ่อนๆมัน เม็ดออก แซ่บคือกัน
แซ่บหลาย ทำหมดจานเลย
มันจะคำนะเขา
เนี่ย บ่ติดเชื้อเสียมาแบ่งกัน
เก็บกระเสียอำลำน้ำกันกันจ้ะ
ติดเชื้อน้ำหนัก แข็งใหม่ มันจะบูด
เอ้ย ดังป้องแป้งป้องแป้งพี่น้อง
สิหลากินข้าวเจ้าเนาะ
ทำใจเนี่ย อันนี้สิเอาข้าวเหนียวมาคุยในรายการต่อไป บาย ปลามัด ปลาซิวเนี่ย ปลากระเดือดเนี่ย มีกุ้งพร้อม หยอดนี่ไปเลย
ปลาขี้เดือดนี่ ถ้าเอาด่างไปใส่นี่ โอ้ย
ก้อยเนาะ
ไม่ใช่น้ำปลาแดก
เจ้าตักเอาจากคำ
ปลาแดกปลาเดือด แล้วบ่กินเด้
พอแล้วเด้อ
ซดข้าวถ้วยแล้วกัน
ช้อนกลางช้อนไผก็เอาไป
แซ่บครับ
จากหัวเจ้าของ
เรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำเข้า หาเจ๊นี่
นึ่งไว้แล้ว ซุปบ่
ซุปก็แซ่บ
ตำใส่ปลาทู โอ้ พริกเจ้าของขาเจ้าของตัวนี้ไหม เปลืองที่สุดนี่ก็แม่นพริกขั่วข้าวคั่ว บักม่วงแหน่ ลาบก้อย นึ่งต้มผักนี่นึ่งสิแซ่บกว่าเด้อยายหนิงว่า
มันเฮ็ดหยังได้อีกวะเนี่ย
แกงส้ม
แกงส้ม
มันจะคำก่อน ต้มไก่เจ้าแซ่บบ่
แซ่บอยู่ จิ้มไหม
แล้วมันก็เพื่อมาหลายจ้ะ
ฮะ เขาเจ้าตักให้เนาะ เขาเจ้าตักให้ เขาเอามาต่อ โอ้ย สดรสแน่
ถูกสุขอนามัย
ถูกสุขะ ย่อถ้วยหกอู้
<laughs> แซ่บๆ
บ่ต้องใส่ช้อนกลาง
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังแรงใจกันต่อไป โดบน้ำสักคำก่อน
เขาน้ำก่อน ไก่ตี เขาน้ำ
ยกสุดท้าย ไหว้อ้อยอคู่แล้วแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องต่างประเทศ สู้ๆ ไปนำกันเนาะจ้ะ แล้วก็อย่าลืมยายหนิงเด้อ คิดฮอดคือเก่าจ้ะ พ้อกันเนาะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ